ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมา เราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง เราได้ วิเคราะห์สังเกตใจของเราแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มเสียนะ วางกายให้สบาย วางใจให้สบาย หยุดดับความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ ให้เป็นธรรมชาติที่สุด ถ้าเรามีความรู้สึกรับรู้ที่ต่อเนื่อง สติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันก็จะตั้งมั่นขึ้น ส่วนการเกิดการดับของจิตบางทีเขาก็เกิดส่งออกไปภายนอกบางทีเขาก็ปกติ อันนั้นมีอยู่ประจำกันทุกคน แต่เราไม่มีความรู้ตัวทั่วพร้อมรู้ให้ต่อเนื่องก็เลยรู้ไม่เท่าทันจิตเท่าทันความคิดอารมณ์ของตัวเราเอง แต่ละวันตื่นขึ้นมาเราต้อง สำรวจตัวเรา ความรู้ตัวหรือว่าสติรู้ตัวไม่มีเราต้องสร้างขึ้นมา สร้างขึ้นมาเราพยายามสร้างให้ต่อเนื่อง ถ้าต่อเนื่องแล้วเราก็รู้จักเอาไปวิเคราะห์ใจของเรา ถ้ารู้ไม่ทันต้นเหตุเราก็รู้จักระงับยับยั้งหรือว่าหยุดใช้สมถะเข้าไปหยุดกำหนดอยู่กับลมหายใจเข้าออกของเราไหม จนกว่าเราจะเห็นลักษณะใจของเราคลายออกจากอาการของความคิดของอารมณ์ได้นั่นแหละ หนทางสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริงถึงจะเปิดทางให้ เราต้องเป็นบุคคลที่ขยันหมั่นเพียร มีความเพียรอย่างยิ่งยวด มีความเพียรที่ต่อเนื่อง แล้วก็รู้จักขัดเกลากิเลส รู้จักละกิเลสออกจากใจของเรา ละได้มากได้น้อย เราก็พยายามละ พยายามขัดเกลา สำรวจตรวจตาดูรู้ใจของเราแต่ละวันปกติ มีความสงบ หรือว่ามีความกังวล มีความฟุ้งซ่าน หรือว่ามีความทะเยอทะยานอยาก หรือว่ามีความยินดียินร้าย กิเลสตัวไหนมันเกิดขึ้นมา กิเลสหยาบ กิเลสละเอียด เราละได้หรือไม่ เราดับได้หรือไม่ ในหลักธรรมแม้แต่ความอยากคิดอยากมีอยากเป็น ก็ต้องให้หยุดจะเป็นตัวใจ หนุนกำลังสติเข้าไปวิเคราะห์เข้าไปทำหน้าที่แทน สติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมากับตัวใจต้องแยกออกจากกันให้ชัดเจน ถ้าแยกไม่ชัดเจนแล้วยากที่จะเข้าใจ ความรู้ตัวทั่วพร้อมที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละเขาเรียกว่าสติ ถ้าแยกแยะได้นะก็เริ่มเห็นมองเห็นปัญญา ปัญญามองเห็น จนตามทำความเข้าใจได้จนสติที่เราสร้างขึ้นมากลายเป็นมหาสติ จนกลายเป็น มหาปัญญา จนกลายเป็นปัญญา รู้ สร้างขึ้นมาแล้วเอาไปใช้ไปทำความเข้าใจไปละกิเลส จนไม่ได้สร้างจนเป็นเอก จนเป็นปัญญาในการดูในการรู้ในการทำความเข้าใจในการละ ออกจากใจของเรา ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกสักที่ ความรู้ตัวของเราตั้งมั่นขึ้นหรือว่าใจของเราสงบจะลุกจะก้าวจะเดิน จะเข้าห้องส้วมห้องน้ำทำกับข้าวกับปลา สติความรู้ตัวรู้ใจของเราต้องรู้ตลอดเวลา ใหม่ๆนี้จะพลั้งเผลอ ถ้าเราฝึกจนเกิดความเคยชินฝึกจนเกิดความชำนาญ ใจจะเกิดกิเลสเราก็รู้เท่าทันเราก็รู้จักดับใจจะส่งไปภายนอกเราก็รู้จักดับรู้จักควบคุม คนมีปัญญาฟังนิดเดียว การเจริญสติที่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างนี้การควบคุมจิตเป็นอย่างนี้ รู้ไม่เท่าทันจิตจิตกับอาการของจิตเป็นยังไง เขาเกิดตรงไหน ส่วนไหนส่วนสติที่เราสร้างขึ้นมาความรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมาส่วนบนส่วนสมองส่วนกลางใจความคิดอารมณ์เขาเกิดอย่างไร มันมีกันทุกคนมันเกิดกันทุกคน เวลาตากระทบรูปใจของเราเป็นอย่างไรหูกระทบเสียงใจของเราเป็นอย่างไร เราก็ดับความเกิดละคลายความหลงละกิเลสดับความเกิดทีละเล็กทีละน้อยก็เหือดแห้งไปเหือดแห้งไป ถึงต้นตอมันก่อตัวตรงไหนเราก็ดับตรงนั้นกำลังส่งมันก็ไม่มี มันเกิดอีกเราก็ดับอีกเกิดอีกเราก็ดับอีก แล้วก็หมั่นพร่ำสอนใจของตัวเราตลอดเวลาอันนั้นไม่ใช่ทางอันนี้ไม่ใช่ทาง อาการของใจอาการของความคิดของอารมณ์เป็นแค่เพียงมายาไม่มีตัวไม่มีตนแต่เราไปหลงไปรวมว่าเป็นตัวเดียวกัน ตราบใดที่เรายังแยกไม่ได้ มันก็ไปรวมกันอยู่ อาจจะถูกต้องอยู่ระดับของสมมุติแต่ในหลักธรรมแล้ว เราต้องแยกต้องคลายต้องตามดูต้องรู้ต้องเห็น ต้องพยายามมองแต่ละวันตื่นขึ้นมาเราได้สร้างประโยชน์อะไรความเกียจคร้านของเรามีหรือไม่ ความรับผิดชอบของเรามีเต็มเปี่ยมหรือไม่ ความเสียสละ ความรับผิดชอบต่อส่วนตัวต่อส่วนรวม มีความขยันหมั่นเพียร มันก็มีไม่มากหรอก ถ้าบุคคลที่จะเอาจริงๆมีไม่มากมีไม่มาก แต่ การละเนี่ยมันยากการละกิเลสนี่มันยากไม่จำเป็นต้องไป อะไรมาก รู้นิดๆหน่อยๆรู้ใจของเรานั่นแหละรู้ใจของเรานั่นแหละแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยจะรู้ใจจะไปรู้ตั้งแต่ภายนอกไปที่โน่นที่นี่ก็ที่โน่นไม่ดีนะที่นี่ไม่ดีนะก็ใจของเราไม่ดี อยู่ด้วยกันก็คนโน่นเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ไม่เคยรู้ว่าใจของเราเป็นอย่างไร มันเกิดยังไงมันไป อคติยังไงไปเพ่งโทษยังไงกิเลสหยาบกิเลสละเอียดมันมีอยู่ มีกันทุกคนนั่นแหละ ตอนหลงมาการเกิดก็เป็นกิเลสแม้แต่การเกิด มันหลงมาถึงได้มาเกิด ถ้าเราไม่มาแยกมาคายมาละ การมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็หลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ทีนี้เกิดอะไรอีกเกิดในกองบุญกองกุศลเกิดในอกุศล เราก็ต้องพยายาม ละออกให้มันหมดนั่นแหละละออกมันหมดจะสร้างกุศลจะไม่ยึดติดในกุศล ก็ต้องพยายามไปวิเคราะห์กันเอาทำความเข้าใจกันเอา เป็นบุคคลที่มีบุญกันทุกคนนั่นแหละจะมีมากมีน้อย เราก็ไปสร้างไปทำหนทางเปิดให้แล้วเราจะเดินให้มันถึงจุดหมายปลายทางหรือไม่ก็ขึ้นอยู่ความเพียรของแต่ละบุคคล แต่ละวันแต่ละวันตื่นขึ้นมายิ่งเรามาอยู่ร่วมกัน ก็ให้มีความรับผิดชอบให้มากๆอย่าไปงอมืองอเท้ามีอะไรก็ช่วยกันทำ ขยันหมั่นเพียรยังประโยชน์สมมุติให้เกิดประโยชน์ เราก็ปล่อยได้รับประโยชน์นั้นด้วยคนอื่นมาก็ปล่อยได้รับประโยชน์นั้นด้วย ไม่ใช่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นมาได้เลย เราต้องพยายามทำพยายามสร้างอย่างสมมุติให้เกิดประโยชน์ อานิสงส์ก็จะแผ่ไพศาลกว้างขวางออกไปเรื่อยๆจนกว่า เราจะดับความเกิดของเราได้นั่นแหละ ก็ต้องพยายามกันเอาเรานี้เขาเจริญธรรมเป็นเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างฐานต่อเอา